ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็น part สองของการสรุปอัปเดตใหม่ของ map God of Horror นะครับผมนะ ซึ่ง part นี้จะเป็นการสรุปของ ซอมบี้ใหม่กับด่านใหม่นะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้ลงลึกอะไรนะครับ เพราะว่าด่านใหม่ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดและจดหมายที่เยอะเกินไปจนผมทำคลิปไม่ทัน ก็เลยจะเป็นจะต้องเอาแค่เนื้อหาสำคัญสำคัญมาให้ดูนะครับ และผลที่ผมหายไปนานก็เพราะว่าผมนั้น แล้วนั่นแหละครับคือเหตุผลของผม แต่เอาจริงๆคือขี้เกียจ โอ้ นี่ผมนอกบทนี่หว่า ก็ เพราะฉะนั้นทุกคน ดูนี่สิ ดูใกล้ๆสิ ดู นั่นแหละ เย้ ซึ่งอัปเดตนี้จะมีซอมบี้เพิ่มเข้ามาด้วยกันแค่ หนึ่งตัว ใช่แต่เป็นซอมบี้ที่ค่อนข้างที่จะโกงชิบหาย ซึ่งเจ้าซอมบี้ตัวนี้นั้นมีชื่อว่า ใช่ครับ นั่นคือชื่อของมัน มันชื่อว่า ซึ่งความสามารถของมันก็คือ การพุ่งการตี และก็การหลบแบบโคตรโหด เลือดสองร้อย defense ก็เท่ากับตัวของ class Cavalry เลยนะครับ damage การตีต่อครั้งจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด นะครับ และมันสามารถบล็อกการโจมตีของเราได้ด้วยนะครับ และก็พยายามอย่าอยู่ห่างมันจนเกินไปนะครับ ให้อยู่ระหว่างพอดีพอดีนะครับ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากเลยก็คุณจะกลายเป็นโดนัทนั่นแหละ แล้วก็นี่เป็นข้อยกเว้นของ class Cavalry นะครับ ถ้าเกิดมันโดนตัวของคูราเซียเนี่ยพุ่งใส่ จะไม่ทำให้ กลายเป็นโดนัทก็แค่จะล้มลงไปครับ แล้วคูราเซียก็จะล้มลงไปตามด้วยนะครับ ก็ถือว่าแฟร์ๆและวิธีการสังเกตของมันเนี่ยจะง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงการที่มันจะจะลาก ตัวของดาบ Heavy Saber นะครับไปเป็นทางทางนะครับ ก็คือถ้ามันเกิดมาเนี่ยมันจะมีเสียงลากดาบเสียง โหยโหนร้องอะไรของมันก็ไม่รู้ครับแล้วเกิดมันจะพุ่งเนี่ยมันจะทำเสียงแล้วมันจะยกดาบขึ้นมาแล้วจากนั้นมันก็จะเริ่มตั้งท่าแล้วก็พุ่งเข้าใส่นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเราก็สามารถใช้ชาร์จสู้กับมันก็ได้นะครับ แต่เราจะต้องเล่นเป็น class Cavalry ใส่ infantry นะครับถึงมันจะใช้ได้ โอเค เราจบหัวข้อแรกไปแล้วก็ไปต่อกับหัวข้อใหม่กันแล้วกับด่านใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้ ซึ่งด่านนี้มีชื่อว่าเซนต์ปีเตอร์เบิร์กซึ่งจัดอยู่ในโหมดโฮเอานะครับ ซึ่งเป็นโหมดโฮเอาที่ผมว่าน่าจะยากที่สุดแล้วของปีนี้ ซึ่งผมจะขอแบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับ ซึ่งหัวข้อแรกก็คือการสรุปเนื้อเรื่องของด่านนี้ตั้งแต่ wave แรกจนถึง wave สิบนะครับ ส่วนที่สองก็คือ First Impression แรกที่ผมมีกับด่านนี้นะครับ ส่วนที่สามก็คือการสรุปว่าเราได้อะไรจากด่านนี้บ้างนะครับ เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ประเทศรัสเซีย เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในย่านถนนเล็กๆที่ชื่อว่ามิลเลนายา ถนนเส้นนี้นั้นถูกคั่นและล้อมรอบด้วยแม่น้ำทั้งสี่ทาง ซึ่งมันเป็นเรื่องยากในการหนีออกจากที่นี่ถ้าเกิดโดนฝูงผู้ติดเชื้อล้อมไว้ หลังจากที่ผู้เล่นผ่าน wave หนึ่งมาได้ เราจะได้เจอกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโฮโบ เขาเป็น เอ็น พี ซี เพศชายที่มีลักษณะรูปร่างค่อนข้างที่จะภูมิฐาน ใส่ชุดขนหมีสีน้ำตาล ห้อยสร้อยคอไม้กางเขนอยู่ที่คอ และไว้หนวดยาว และเขาน่าจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เขาจะเป็น เอ็น พี ซี คนเดียวที่เราสามารถพึ่งพาได้ เขาจะมาช่วยเราตั้งแต่ wave ที่หนึ่งถึง wave ที่เก้า ของที่โฮโบจะเอานำมาขายให้เราก็จะมีกล่องปฐมพยาบาลเบื้องต้น ลูกกระสุน round shot ลูกกระสุน canister lamplighter แล้วก็ปืนใหญ่ที่จะมาช่วยเรายิงตอนท้าย wave แล้วก็มีของที่ไม่จำเป็นต้องซื้อกับโฮโบตอนจบ wave แต่มีให้ซื้อตอนกลาง wave และซื้อได้ตลอด นั่นก็คือปืนใหญ่ราคา สิบห้า เหรียญที่จะถูกวางไว้ตรงทุกทิศที่ซอมบี้จะมานะครับ เงินที่เรานำมาซื้อของในเกมนั้นจะได้จากการที่เราฆ่าพวกซอมบี้ที่ออกมาตาม wave และออกมาตามทางของด่านเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ หลังจากจบช่วง wave หนึ่งถึง wave สี่ไป ดูทีท่าว่าฝูงผู้ติดเชื้อนั้นจะไม่ลดน้อยลงเลย แถมยังจะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย เราสันนิษฐานกันว่ามันเกิดจากการที่มีการยิงปืนใหญ่และการใช้ปืนที่มีเสียงที่ค่อนข้างดังทำให้ดึงดูดพวกมันเข้ามา หลังจาก wave ห้าเป็นต้นไป ผู้เล่นจะได้มีสิทธิ์เจอกับซอมบี้ประเภทใหม่ที่ชื่อว่าครัวเซีย ซอมบี้ตัวนี้นั้นเป็นซอมบี้คลาสทหาร cavalry ที่ถือดาบ Heavy Saber และพร้อมที่จะจ้วงเราได้ตลอดเวลา ช่วง wave แปดจะเป็นช่วงสุดท้ายที่เราได้เห็นโฮโบ เพราะว่าหลังจากนั้นโฮโบนั้นก่อนที่เขาจะออกไปเก็บเสบียง เขานั้นได้ถูกผู้ติดเชื้อกัด และทำให้เขานั้นกลายเป็นซอมบี้ ทำให้เหลือแต่ม้าของเขาที่ถูกส่งมาเพื่อที่จะมาเอาเสบียงให้ ซึ่งนั่นก็เป็นการปฏิบัติงานครั้งสุดท้ายของเขาในฐานะผู้ช่วยเหลือ ช่วงสุดท้ายนี้ wave ที่สิบ เป็นช่วงชี้เป็นชี้ตายของเรา ฝูงผู้ติดเชื้อจะมาเยอะขึ้น และเราจะไม่ได้มีสิทธิ์ได้พักหายใจกันเลย หลังจากผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายทั้งหมด สิบ wave คนที่มีบทบาทในการช่วยเหลือเรามากที่สุด ก็น่าจะเป็นพ่อค้าโฮโบ ชายคนนี้นั้นเป็นผู้มีพระคุณต่อเราอย่างสูง โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าช่วงที่สองของรายการ นั่นก็คือ First Impression แรกที่ผมมีกับด่านนี้นั่นเอง สำหรับผมนะ ด่านนี้มันก็ค่อนข้างจะยากเกินไป และโทรศัพท์ของผมที่ออกมาตั้งแต่ยุคหินเนี่ย ก็ไม่สามารถรับซอมบี้ที่มากเกินไปได้ เพราะแอนิเมชันมันเยอะเกินไปจนโทรศัพท์ผมโหลดไม่ไหวกันล่ะ เอาส่วนตัวด่านนี้ผมให้สักประมาณ หกจุดห้า การดีไซน์ด่านสวยทุกอย่างสวยหมด ยกเว้นสิ่งเดียวเลยที่ไม่สวยคือ โทรศัพท์ของผมที่มันกากมากๆจนไม่สามารถโหลดแอนิเมชันและทุกๆอย่างได้พร้อมกัน มันทำให้ผมนั้น lag มากๆและไม่ชอบด่านนี้อย่างแรง โอเค จบช่วงสองแล้วก็ไปต่อกับช่วงสามกันเลยดีกว่า เอาจริงๆด่านนี้เราก็ได้อะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเราก็ได้แค่ข้อมูลของการติดเชื้อและอาการของคนที่จะมีตอนติดเชื้อนะครับ ก็ นั่นแหละมันน้อยมากๆ จนผมไม่สามารถเอามาทำเป็นคลิปแยกได้นะ ก็เอาจริงในคลิปนี้มันก็มีแค่นี้แล้ว เพราะในบทมาผมเขียนไว้แค่นี้นะ ก็ นั่นแหละก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กด subscribe